ข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้ค่ะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่ามีมาตรการอะไรบ้างที่รออนุมัติในวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เงินเยียวยาบ้านละ 5,000 ถึง 7,000 บาท เงินชดเชยน้ำท่วมจะได้วันไหนนะคะ ก็มาสรุปให้ฟังแล้วค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับในเดือนธันวาคมค่ะเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเงินเบี้ยยังชีพผู้พิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะจะได้รับกันในวันที่ 9 ธันวาคมค่ะซึ่งในส่วนของเงินเด็กนะคะยังได้600 บาทเท่าเดิมค่ะเงินผู้สูงอายุ600 บาทถึง 1,000 บาทนะคะไม่มีการจ่ายพิเศษอะไรเพิ่มเติมเงินผู้พิการอยู่ที่800 บาทถึง 1,000 บาทยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะคะและถ้าผู้พิการท่านไหนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะก็จะได้รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 22 ธันวาคมอีก 200 บาทนะคะทุกคนและมาตรการของขวัญปีใหม่ที่ทุกคนรอคอยนะคะซึ่งทางนายกนะคะได้กำชับไว้ค่ะว่าทุกหน่วยงานนะคะจะต้องนำเสนอเข้าสู่ครม.นะคะภายในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาตรการแรกนะคะจะเป็นชุดมาตรการของขวัญปีใหม่นะคะซึ่งก็จะมีในส่วนของคนละครึ่งเฟส 6 ค่ะที่ทางสภาอุตสาหกรรมนะคะเสนอให้ทางรัฐบาลเนี่ยให้ขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 บาทเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยในเฟสแรกๆนะคะประสบความสำเร็จค่ะแต่ก็สังเกตได้ว่าเฟสหลังๆนะคะมีการลดวงเงินลงค่ะก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะก็เลยอยากให้ทางรัฐบาลให้ขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 บาททุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างนะคะคอมเมนต์กันไว้เลยนะคะและก็ที่มีออกมานะคะมีข่าวออกมาก็คือช็อปดีมีคืนนะคะเราเที่ยวด้วยกันนะคะรวมไปถึงเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะก็อาจจะมีมาด้วยนะคะกลุ่มเปราะบางบัตรคนจนก็เตรียมรอได้เลยนะคะ สัปดาห์หน้าเราก็จะได้รับทราบข่าวสารนี้พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเกดจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะถ้ามีรายละเอียดมีความคืบหน้านะคะ ในส่วนที่2นะคะจะเป็นเยียวยาน้ำท่วมค่ะเป็นเงินเพิ่มในส่วนนี้นะคะเป็นช่วยเหลือนะคะเพิ่มกำลังใจไม่เป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะเกษตรกรนะคะเป็นทุกกลุ่มเลยเป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมนะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยนะคะน้ำท่วม1เดือนนะคะทางรัฐเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะน้ำท่วม2เดือนนะคะเยียวยา 6,000 บาทต่อครัวเรือนน้ำท่วม3เดือนนะคะเยียวยา 7,000 บาทต่อครัวเรือนนะคะและอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินชดเชยความเสียหายพื้นที่เพาะปลูกนะคะนี่ก็ของเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ค่ะถ้าเป็นข้าวนะคะก็ได้อยู่ที่ไร่ละ 1,340 บาทนะคะพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นไร่ละ 1,048 บาทนะคะก็ได้กันคนละไม่เกิน30ไร่นะคะทุกคนมาตรการนี้นะคะก็เร่งเข้าครม.ในวันที่ 29 พฤศจิกายนค่ะแล้วก็จะได้รับเงินนะคะกันในเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางรัฐเขาก็เตรียมที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะ4เดือนด้วยกันนะคะจะเป็นมาตรการลดค่าไฟนั่นเองนะคะเหมือนที่เคยผ่านมานะคะที่เราได้ลดค่า FT กันค่ะจะมีต่อเนื่องไปอีก4เดือนนะคะมกราคมกุมภามีนาและเมษาในปี 2566 สำหรับครัวเรือนที่ใช้ไฟไม่เกิน500หน่วยนะคะซึ่งมาตรการนี้ก็รอความชัดเจนอยู่เช่นกันค่ะติดตามข่าวสารกันให้ดีนะคะภายในเดือนนี้ได้ทราบกันแน่นอนค่ะสิทธิประโยชน์ของเรายังมีอีกมากมายนะคะใครไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์ของตัวเองนะคะที่ทางรัฐมีให้ก็กดติดตามเพจของเราไว้ได้เลยนะคะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังทุกๆวันอย่างแน่นอนนะคะคลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ค่ะฟังมาถึงตรงนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ออกไปด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ